พูดถึงการเยียวยานะครับก็มีหลายหน่วยงานที่ลงพื้นที่วันที่เราไปติดตามกิจกรรมครับนั่นก็คือการแจกข้าวกล่องให้กับประชาชนครับที่คูบอน 19 แยก 8 นะครับเราไปติดตามกับทางด้านคณะของ ผู้อำนวยการโรงเรียนมีนบุรีศึกษานะครับก็นำความดีนะครับไปแจกข้าวกล่องสำหรับประชาชนกันครับ
เพราะอะไรนะครับท่านถึงได้มาทำกิจกรรมวันนี้นะครับ
เดี๋ยวขอเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยผมได้สนิทกับท่านสสสุทธิปัญญาวงศ์ที่ท่านดูแลเขตบางนา ท่านก็ชักชวนให้มาเป็นคณะทำงานที่ปรึกษามท2ท่านนิพนธ์บุญยมณีนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่โครงการเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงอะไรต่างๆ พอมามีโควิดปุ๊บแล้วก็ แจกข้าวสารนะครับ แล้วก็ แจกไปแจกมาทีนี้ก็กลายเป็นโครงการสินค้าราคาถูก และตอนนี้ก็มีเป็นการแจกข้าวกล่องด้วยนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปแล้วก็โครงการที่ทำมานะครับ โครงการข้างหน้าเนี่ยก็เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน อย่างเช่น วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนนี้ก็เดือดร้อน เพราะว่าคนขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างแท็กซี่ด้วยนะครับ
ครับ
เราก็มีโครงการที่จะแจกน้ำมันเครื่องให้กับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเราก็ได้งบสนับสนุนจากเพื่อนฝูงกันนะครับ สนับสนุนมา นอกจากนี้แล้วก็จะมีโครงการ ไปเยี่ยมเยียนตามชุมชนต่างๆนะครับแล้วนอกจากฉีดพ่นโควิดแล้วเราก็มีการผสมน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยแจกไปตามบ้านต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันในตัวนะครับ บางบ้านเนี่ย ทีมงานหลายๆพรรคหลายๆฝ่ายนะครับซึ่งตอนทำเนี่ยเราก็ไม่ได้
ครับ
บอกคุณท่านสสสุทธิแล้วว่าเฮ้ยผมไม่สังกัดพรรคนะ
ครับ
ผมทำเนี่ยเอาชุมชนเป็นหลัก เข้าหมดทุกชุมชนนะครับไม่ยึดติดกับพรรคนะครับ
ครับ
เราเอาเป็นพวกเป็นหลักแล้วก็ทำงานกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาเราแจกของเราก็ไม่ได้แบ่งว่าไอ้ตรงนั้นพวกเราตรงนี้ไม่ใช่พวกเราเราให้หมดทุกชุมชนนะครับ ใครที่มาขอหรือที่ยังไม่ได้ก็โทรมาติดต่อ ตรงนี้เราก็ทำงานกันอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ไอ้ตอนนี้เราทำสินค้าราคาถูกมันก็ติดขัดอยู่ เพราะว่าเราต้องทำน้ำยาโควิดแจกไปตามชุมชนต่างๆ ก็ยังไม่ทั่ว ก็เลยจะพักโครงการสินค้าราคาถูกเอาไว้ก่อน แล้วก็จะมาทำน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดเนี่ยแจกไปชุมชน จนกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยจะลดต่ำกว่าพันหลักร้อย เราก็จะมาเริ่มโครงการ แจกข้าวสารหรือว่า สินค้าราคาถูกอะไรตรงนี้ต่อไปนะครับ เพราะเราจะเร่งช่วยกันลดคนติดเชื้อโควิด แล้วก็ป้องกัน ต่างๆให้มากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นอนาคต
ครับผม
จริงๆแล้วผมก็ทำทั้งเขตมินบุรีและคันนายาวนะครับมินบุรีเนี่ยก็ได้พี่สาวเข้ามาช่วยดูแล
ครับ
ผมก็มาลุยคันนายาวเต็มที่หลักๆเลยตอนแรกผมดูแค่มินบุรีกับแขวงคันนายาวนะครับวันนี้มาทางแขวงรามอินทราบอกเอ้าแขวงรามอินทราไม่มีใครดูแลเลยนะครับก็ประสานกับท่านอาจารย์ประพลชัยนะครับว่าขออนุญาตเข้ามาดูแลแขวงรามอินทราด้วยทำไปทำมา เลยตอนนี้เป็นหลักในการดูแลแขวงคันนายาวเป็นหลักส่วน เขตมินบุรีก็ให้พี่สาวซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนนีรชาศึกษานะครับอาจารย์สรินทิพย์ได้ดูแลทำงานกับทีมงานที่มินบุรีตรงนั้นไปนะครับผมก็ไปดูบ้างบางส่วนนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับครับและทราบมาว่า อาจารย์มีความตั้งใจอยากจะให้ทางพี่น้องในเขตคันนายาวและในเขตพื้นที่ใกล้ๆอยากจะให้มาได้รับทราบว่าคันนายาวเรามีของดีอะไรนั่นคือความตั้งใจที่ว่าเดี๋ยวจะทำข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือความตั้งใจว่าเราจะเปิดเพจมีดีที่คันนายาวนะครับ ผมจะเป็น พิธีกรหลักก็ว่าได้ว่าจะพาไป
ครับ
ชิมช็อปใช้
นำชมชิมช็อปครับ
เลียนแบบของทางรัฐบาลก็คงไม่ว่ากันนะเพราะว่าคันนายาวเนี่ยผมไปดูใน
ครับเป็นสิ่ง
Google แล้ว ร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะแต่ทีนี้ผมยังไม่ได้ไปชิมก็จะไปตะเวนชิมซึ่งตอนนี้ก็คงชิมลำบากเพราะว่ายังได้นั่งแค่โต๊ะละหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวพอสถานการณ์โควิดคลี่คลายมากกว่านี้ก็คงจะไปเริ่มชิมนะครับนอกจากร้านอาหารในคันนายาวเนี่ยมีเยอะแล้วอร่อยด้วยนะครับเราก็จะไปดูสินค้าตามชุมชนโอท็อปต่างๆที่เราจะเข้าไป
ครับ ครับ
แนะนำให้ ชาวคันนายาวและชาวกรุงเทพต่างๆเนี่ยได้รับทราบว่าคันนายาวมีดีที่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้เป็นโครงการในอนาคตนะครับเกี่ยวกับการส่งเสริมกีฬาผมก็ทำร่วมกับทางท่านสสณัตยาอยู่ในเขตมินบุรีคือกีฬาต่อต้านยาเสพติดแต่ทีนี้ทางท่านสสณัตยามาอยู่ทางแขวงสะพานสูงแล้วเขตสะพานสูงแล้วเนี่ยผมก็ดูในมินบุรีมาทีนี้ในคันนายาวเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เริ่มเป็นหลักแต่นอกจากแจกอุปกรณ์กีฬาอะไรตามที่มีอาจารย์เขาสอนเด็กในการแข่งขันฟุตบอลอยู่นะครับเราก็มีการส่งทีมงานไปตัวผมเองไปเยี่ยมผู้ปกครองที่เขาเอาเด็กมาเรียนฟุตบอลนะครับตรงนี้
ที่ตรง ครับ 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 อืม ครับ
อนาคตก็คิดว่าตรงโครงการกีฬานี้ก็เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะส่งเสริมเยาวชนให้มาเล่นกีฬาเพื่อต่อต้านยาเสพติดแล้วก็เพื่อให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ตรงนี้นะครับ กีฬาไทยในการเล่นเป็นทีมแล้วก็เล่นเดี่ยวเนี่ยนักกีฬาเราไม่แพ้ใครกีฬาเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟเทนนิสนะครับที่เด็ก ของเราสามารถไปแข่งขันระดับโลกได้คราวนี้ถ้าเป็นฟุตซอลฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลซึ่งตรงนี้เราก็ไม่แพ้ใครเราก็สามารถที่จะส่งเสริมได้ผมก็มีโครงการจะสนับสนุนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยลองมาเล่นฟุตซอลฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลนะครับตรงนี้คิดว่าจะเป็นโครงการในอนาคตที่เราส่งเสริมต่อไปได้เราก็ต้องสนับสนุนเยาวชนต่อไปเพราะว่าอนาคตเนี่ยการเล่นกีฬาเป็นอาชีพอย่างหนึ่งแหละครับที่เขาสามารถจะ
ครับ ครับ
ดีกว่าทำอาชีพอื่นๆและรายได้ดีก็เราจะส่งเสริมไปเพราะเรามีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับโอเค
ครับ ครับครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมฝากไปยังชมรมใน กีฬาของเขตคันนายาวและเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับชมรมไหนที่ต้องการจะให้ทางท่านผอ.สุนามีมณีสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อุปกรณ์กีฬานะครับหรือจะเป็นการให้ไปช่วยสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆนะครับทางอาจารย์ก็ยินดีนะครับที่จะร่วม
ได้ครับ
ทุกโครงการรายการ
ก็ยินดีนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0894578383 หรือทาง Facebook บชป15 หรือทางไลน์นะครับซึ่งไลน์ก็มีบาร์โค้ดติดอยู่ตามนามบัตรนะครับถ้าได้รับนามบัตรของผมไปแจกไปก็สามารถ add ไลน์มาเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยทางเราก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลสนับสนุนตามความเหมาะสมต่อไป
ก็เป็นโครงการดีๆนะครับในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนมีนบุรีศึกษานะครับคณะก็ลงพื้นที่ในการแจกข้าวกล่องนะครับวันนั้นก็มีประชาชนที่เคหะรามอินทรานะครับมารับข้าวกล่องกันเรียกว่ามากพอสมควรนะครับไปติดตามบรรยากาศและเราก็สัมภาษณ์ประชาชนมาด้วยครับ
ก็ตอนนี้ก็พยายามทำอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ดีผอ.ได้นำข้าวมาแจกนี่ก็เป็นกำลังใจให้กับชุมชนเราเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันก็อย่างว่านะฮะ
ครับเป็นขวัญกำลังใจ ครับ
ไม่ค่อยออกไปไหนกัน ก็ต้องขอขอบคุณผอ.อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วสำหรับชุมชนของผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมฝากนิดนึงนะฮะที่นี่ฮะร้านสิริกรนะครับ เราเป็นร้านธงฟ้านะครับขายของในราคาแบบ ไม่ได้บวกเพิ่มอะไรเลยนะครับ ขายกันแบบว่าช่วยเหลือกันไปนะครับ ครับ
อ๋อนะครับก็เลยช่วยประชาสัมพันธ์ทางร้านธงฟ้าของพี่ด้วยว่าเป็นร้านธงฟ้าราคาถูกนะครับที่
ครับ
เพื่อจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือนกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับครับเราไม่มีบวกเพิ่มเลยนะครับฮะไม่มีบวกเพิ่มครับ
วัน ไม่มีบวกเพิ่มนะครับก็อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ครับผม
มีโอกาสก็มาใช้บริการได้นะครับครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานเชนมากๆนะครับ
ครับครับครับ ครับผม
ที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยและเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกบ้านมาตลอด
ครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
รุ่งฤดีค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมนะครับข้าวกล่องเดลิเวอรี่นะครับโดยท่านผอ.สุนันท์
ค่ะ
เบญมณีรู้สึกเป็นไงครับวันนี้
อ๋อดีใจค่ะ
ดีใจนะครับแล้วช่วงนี้เป็นไงครับเศรษฐกิจปัญหาที่เจอ
อ๋อยุ่งยากมากเลยค่ะ
ยุ่งยากลำบากมากนะครับ
ลำบากมากค่ะ
จะทำมาหากินก็ลำบาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตลาดก็โดนปิดไป
ใช่
นะครับแล้ว วันนี้ก็ได้รับข้าวกล่องไปก็เป็นช่วงช่วยกันเบื้องต้นนะครับจากอาจารย์สุนันท์นะครับครับขอบคุณคุณพี่มากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมทวีศักดิ์ครับ
พี่ทวีศักดิ์พี่อยู่ชั้นไหนครับ
ผมอยู่ชั้นหนึ่งครับ ตึกเอครับ
ชั้นหนึ่งนะครับตึก A นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เศรษฐกิจบ้านเรา
ก็ โหแย่เลยครับ
แย่เลยนะ
ครับผมเล่น
ครับ
โควิดเล่นงานซะธุรกิจแย่ไปตามๆกัน
ครับ แล้ววันนี้ก็
ได้รับมอบจากท่านผอ.
มาร่วมรับมอบ ท่านผอ.รู้สึกเป็นไงบ้างครับท่านผอ.
ก็ดีใจครับ
โอ้ดีใจนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราพอจะช่วยกันได้ในช่วงพิษ
ดีใจครับครับ ครับ ครับ
โควิด -19 กัน
ครับ
นะครับยังไงก็ขอให้พี่สู้ๆสู้ๆในผ่านกันไปช่วงนี้ให้ได้นะครับขอบคุณพี่ทวีศักดิ์มากครับ
ครับผม ครับครับ ขอบคุณครับ
ก็เป็นโครงการดีๆนะครับในการที่จะเอื้อและก็เยียวยาและก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับใครที่มีโครงการแบบนี้นะครับก็ส่งมาถึงทีมงานของเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับมาในเบรกที่2ไปติดตามบรรยากาศของอีกหนึ่งกลุ่มครับบรรดาร้านอาหารที่มีผลกระทบเหมือนกันนะครับแล้วก็สัมภาษณ์น้องๆนักเตะฟุตบอลระดับเยาวชนจูเนียร์มาฝากแฟนๆด้วยนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวินวิน
บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้าดูสดใส ในวันนี้ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ น้ำตาที่เคยไหล แต่หัวใจต้องไปต่อ ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็น